แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอ
คุณหมอ คุณหมอ ยายปีหายแล้วใช่ไหมคะ ยายปีไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมคะ คุณหมอบอกมาสิ ยายปีหายแล้ว
คะ บอกมาเถอะนะคะ ยายเทียมปลอดภัยหรือเปล่า
คือหมอพยายามเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าคุณยายร่างกายท่านอ่อนแอเหลือเกินนะครับ คิดว่า คงไม่พ้นคืนนี้นะครับ
ไม่จริงอะไม่จริงหมอโกหกอะหมอโกหกอะ ยาย ยายตื่นเถอะนะจ๊ะ ปีจะพายายกลับบ้าน ยาย ยายได้ยินปีใช่ไหมจ๊ะ ยายตื่นเถอะนะจ๊ะ ปีจะพายายกลับบ้าน ยาย ยาย ยายยายได้ยินปีไหมอะ ปีจะพายายกลับบ้าน ยาย ยายตื่นสินะจ๊ะ
ปี เนี่ยลูก
เห็นไหมยายไม่เป็นไรสักหน่อยยายยายตื่นนะกลับบ้านด้วยกันนะจ๊ะยาย
ปีเอ้ย ยายไม่ไหวแล้วล่ะลูก ยายไม่ไหวแล้ว โอ้ย
ยาย ยายอย่าทิ้งปีไปนะจ๊ะยายยาย
ปี ให้ยายกอดเป็นครั้งสุดท้ายนะลูก
ไม่ยาย ยายไม่เอาอ่ะยายสัญญากับปีแล้วอ่ะว่ายายจะอยู่กับปีไปจนปีโต ยาย ยายอย่าทิ้งปี ไม่เอาอ่ะถ้ายายตายปีจะอยู่กับใครอ่ะไม่เอาอ่ะ
<laughs>
ยายเตรียม ฉันไม่มีอะไรติดค้างยายอยู่นะ
อีฉันรู้เจ้าค่ะ แต่อีฉันก็จะขอร้องท่าน สักเรื่อง
เรื่องอะไร
ศพอีฉันน่ะ ยกให้โรงพยาบาลเข้าไป ส่วนปี อีฉันขอร้องเถอะค่ะ เด็กมันกำพร้าพ่อแม่ไม่มี ฉันทุกคนมันไม่รู้จะอยู่ยังไง นึกว่าเลี้ยงลูกนอกลูกกาเถอะนะเจ้าค่ะ ขอร้อง
ไม่เอาอะยายยายปีไม่ไป ถ้ายายตายปีจะตายด้วยอะยาย ไม่เอา
ปี
ยาย
รักยายต้องเชื่อยายนะลูกนะ หนูอย่าดื้อนะลูก อยู่กับท่านครอบครัวของท่านเหมือนเป็นนายเหนือหัวนะลูกนะ
ยาย
ปี ต้องกตัญญูต่อท่านกับครอบครัวท่าน ไปจนตลอดชีวิตนะลูกนะ อย่าดื้อนะลูก
ยาย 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 ยายตื่นสิจ้ายายยายต้องไม่ตายแล้วยายตายแล้วพี่จะอยู่กับใครอ่ะ ไม่เอายายต้องไม่ตาย ยายยายอย่าตายนะ ยายยายตื่นขึ้นมาก่อน ยายยายต้องไม่ตาย ยายต้องอยู่กับปีไปจนโตอ่ะยายสัญญาแล้ว ยาย ยายตื่นสิยาย ไม่เอาอ่ะปีไม่ให้ยายตายอ่ะยาย
ปีจ๊ะ ถึงบ้านแล้วนะ ลงมาเถอะ อย่าเพิ่งคิดอะไรมากเลยนะ วันนี้ปีเหนื่อยมามากแล้วไปพักก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะให้ยายแพรวหาข้าวหาปลาให้ทาน ไป
ปี กินข้าวลูก กินเยอะๆลูกอ่ะไม่ต้องเกรงใจป้ากินลูก
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรลูก คุณท่านน่ะ สั่งให้ปีไปนอนกับป้านะลูกนะ เดี๋ยวป้าจะไปปูที่นอนให้อย่าร้องลูกกินลูกกินให้อิ่มนะกินแล้วลูกนะ
ใครน่ะ อีเด็กกุ้ย อีเด็กกุ้ยขโมยข้าวบ้านฉันกินเหรอ ไม่ได้ขโมยไม่ได้ขโมยเหรอ ดีวันนี้คุณมนไม่อยู่อ่ะแกไม่มีใครป้องแกแล้วนี่ นี่ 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 นี่แก นี่อีเด็กเว้นอีเด็กเว้น แก ตายแน่แก เว้น
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้
น้องปี ลูกวิ มันอะไรกันล่ะลูก
อะไรนะคะคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่จะให้เด็กพันนี้มาอยู่ในบ้านเราเหรอคะ วิไม่ยอมนะคะไล่มันออกไป
ไม่เอานะลูกวิ ที่แม่รับเด็กปีเข้ามาเนี่ย ก็เพราะเห็นว่าลูกยังขาดต้นห้องอยู่หรอกนะ รับมันเอาไว้ใช้งานเถอะลูก ยายมันยกให้ขาด แถมเงินค่าจ้างเราก็ไม่ต้องจ่าย คุ้มจะตายไป
งั้นเหรอคะ ก็ได้ ฉันจะให้ที่ทางคุ้มกะลาหัวแก แต่เรื่องที่แกเคยกำแหงกับฉันแกต้องได้รับโทษพี่วิอย่า วิทำด้วยแกปล่อยฉันฉันจะลงโทษมัน
เฮ้ยหยุดได้แล้ว ทั้งพี่ทั้งน้องแหละ วุ่นวายกันเกินพอแล้ว ปี กราบขอโทษคุณวิซะมันจะได้หมดเรื่องกันไปอ่ะ
แต่ปีไม่ได้ผิดนะคะ
ปี ยายแกสั่งไว้ว่ายังไง
ต้องกตัญญูต่อท่าน กับครอบครัวท่าน ไปจนตลอดชีวิตนะลูกนะ
ปีขอโทษค่ะ ต่อไปนี้ปีจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ดี หัดรู้จักที่ต่ำที่สูงบ้าง คิดจำไว้นะ ต่อจากนี้ไป แก จะต้องเป็นขี้ข้าของฉัน จะอยู่ หรือว่าตาย ก็ต้องขึ้นอยู่กับฉันคนเดียวเข้าใจไหม
มีชีวิต เกิดมาก็เหมือนเงา ที่เฝ้ารอเพียงแสงที่ขอบฟ้า จะได้มีตัวตน เมื่อเธอส่องแสง